กับสบายดีและสวัสดีทุกคนมื้อนี้มาพบพ้อกับเฮาคือเก่าเนาะมื้อนี้สาวจ่อย Channel ก็สิมาเฮ็ดกินตอนเที่ยง แกงหน่อไม้กินตอนเที่ยงเนาะท่านผู้ชมหน่อไม้กับบ่หลายปานใดเพราะว่าช่วงนี้มันอยากเบิดยามเลยเนาะท่านผู้ชมอยากเบิดยามเลย อันนี้ก็คือ มักบวบสาวจ่อยสิมาใส่หน่อไม้แหละเนาะ อันนี้ก็ยี่นาง แต่ยังบ่ทันได้ยี่ตอนนี้สาวจ่อยก็สิมาเริ่มการยี่แล้วก็ ผ่าหมักบวบเนาะเพราะว่าตอนนี้หน่อไม้กะเฮาต้มสุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมผ่าหมักบวบก่อนท่านผู้ชม หมักบวบก็เอามาแต่หน้าพุ่นแหละทุกคน เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ออกนาเนาะ แปลงใดอยู่ใดน้ำเพก็เลยบ่ได้ออกทรายเลย เพิ่นหากะแปลงแล้วประมาณ10 โมงแหละท่านผู้ชมสะต้อยก็เลยว่าโอ้ บ่ได้ออกแหละ แต่สิเมื่อเกี่ยวข้าวซอยแม่ยังบ่ได้เพิ่นได้เมื่อท่านผู้ชม แม่เพิ่นเกี่ยวแล้วแล้วหรือยังเนาะ ล้างก่อน ตอนยังน้อยสะจ่อยกินบ่อยๆ มื้อนี้เขามีกระปูเนาะสะจ่อยว่าสิเอามาดองมื้อน่ะลืม ถือมาแต่ยังบ่ได้ดองท่านผู้ชมมาใส่ตู้เย็นไว้ เน่าแล้วบ่จัก พริกลายพุ่นบ่นี่ เฮ็ดเลย เอาไปสิเก็บ ตัวสะจ่อยใส่เป็นปลาแดกซุป ผักขะแยงเขาก็ปลูกเอาได้พี่น้อง เพราะว่าหน้าเขาไกลเนาะเขาก็เลยปลูกผักขะแยงเอา เวลาเขาสิแกงกันสิได้ง่ายนะทุกคน หน้าก็ไกลโพด2 กิโลพอ เสียบไฟก่อน ผักกระแยงเราจะใส่ตำหลัง มันเดือดก่อนเนาะทุกคน อึดไปก่อน หม้อเขาเดือดเลยทุกคน แห้งแล้วทุกคน หอมกุ้มโลด พอแล้วทุกคน แกงพอดีกินเนาะทุกคน
สำหรับคลิปนี้เนาะ สำหรับคลิปกินข้าวสาวจ่อย สาวจ่อยก็สิขอเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ
สบายดี สวัสดี